เบลล่าโผล่กลางไอจีกัน ยกให้เป็นประเด็นที่มีคนพูดถึงกันมาก ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกสุดฮอตที่ยิ่งโสดก็ยิ่งเนื้อหอม อย่างสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่ตั้งแต่ขอกลับมาใช้สถานะความโสดอีกครั้งก็ดูเหมือนว่าออร่าความสวยจะเพิ่มมากขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆ และล่าสุดก็กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามอง เมื่อทางด้านนักร้องหนุ่มชื่อดังกัน นภัทรได้มีการออกมาประกาศกลางไอจีพร้อมบอกกับเบลล่าราณีว่าผมปลื้มคุณ ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างกรี๊ดกราดกันสนั่น พร้อมกับจิ้นให้ทั้งคู่มีละครร่วมกัน และต่อมาทางด้านนางเอกสาวสวยอย่างเบลล่าราณี ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวตอบกลับกลางไอจีของหนุ่มกัน นภัทรเป็นอีโมจิรูปชูสองนิ้ว เพื่อเป็นการบอกว่าสู้ๆ ว่าแต่งานนี้จะมีหรือเปล่า ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ